ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ในช่วง Analog Horror โอเค ผมยอมรับแล้วแหละว่าใน TikTok เนี่ยแม่งหาอะไรก็เจอจริงๆนะครับ กระทั่ง Analog Horror มันยังมีอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ คลิปแรกก็ผมน่าจะลงไปเดือนที่แล้วมั้ง Analog Horror ใน TikTok หลายๆคนก็บอกนะครับ บางคนก็บอกว่าคอมเมนต์ใน TikTok เนี่ยไม่นับ อ่า อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเราแล้วนะครับว่าเรื่องราวที่เราดูต่อไปเนี่ย มันจริงหรือไม่จริง จะเป็นยังไงปะอ๋อแล้วเพลงมันเอาอ้าวไม่โอเค ผีพ่อ
Something's hiding under my bed. Calls my name in a voice I know.
โอเค บอกให้บินไปหา
Sounds just like me, that's what it said. Come and play, come down below.
จากอินเดียมานิวยอร์ก
One, two, three, I hear it counting. Four, five, six, it knows my voice.
อ๋อเดี๋ยว ยังไงวะอ่ะ
Seven, eight, nine, the floor is creaking.
อืม
Ten, it says I have no choice.
ยังไงวะเนี่ย โอเค
Playing hide and seek in the dark.
อื ม
Mama said I should stay away,
ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
but sounds so sweet, just like a lark,
นะครับแต่ เท่าที่เดาผมว่า เอ ไอ
singing songs that I sing in the day.
ผู้หญิงคนนี้ ประมาณว่า เบื่อพ่อที่จุนจ้านอะไรแบบนี้นะครับ แล้ววันหนึ่งพ่อก็โดน
One, two, three, I hear it counting.
เออ แล้วก็เลยจัดพิธีศพให้แล้ว
Four, five, six, it knows my
อย่างที่เห็นผมว่า เอ ไอ ว่ะ
พบเห็นบุคคลที่มีลักษณะทางกายภาพคล้ายคลึงหรือเหมือนกับท่านอย่างแยกแยะไม่ได้
โอ้เฮสเตอร์ทีวีเฮสเตอร์ทีวี
จงวิ่งหนีและหาที่ซ่อนอย่างมิดชิด
อ่า alternate alternate อืม
หากพบเห็นบุคคลที่มีลักษณะทางกายภาพผิดแผกแปลกไปอย่างมนุษย์ปกติ
แล้วทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นวะ
เช่น ศีรษะโตมาก แขนและขายาว
เออ
ชิ้นส่วนของร่างกายสามารถแยกออกจากกันได้
ผมคิดว่าผมเคยทำไปละ
จงวิ่งหนีและหาที่ซ่อนอย่างมิดชิด
เอ้ยเคมันตัวอะไรวะเนี่ย ยิ่งกว่ากระสืออีกผีคอยาวเหรอ
หากอัลเทอร์เนตสามารถเข้ามาภายในบ้านของท่านได้ จงหาที่ซ่อน ห้ามติดต่อ สัมผัส หรือสื่อสารใดๆ กับอัลเทอร์เนตทั้งสิ้น
เดี๋ยวนะเคยทำไปอย่างว่า
หากจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับอัลเทอร์เนต
ไม่แน่ใจละเริ่มไม่แน่ใจละ
โปรดพยายามต่อสู้เพื่อให้สามารถรอดพ้นจากมันได้เท่านั้น
ทำไงล่ะลูกพี่
อย่าพยายามที่จะกำจัดอัลเทอร์เนตด้วยมือของท่านเอง
ทำไมอ่ะ
สิ่งมีชีวิตลึกลับชนิดนี้นั้นมากไปด้วยปัญญา สามารถส่งภัยคุกคามผ่านจิตใจของคุณได้
อืม
ตราบใดที่จิตใจของคุณนั้นมีความอ่อนแอ อัลเทอร์เนตจะสามารถจู่โจมคุณได้ตลอดเวลา
อืม
ในสถานการณ์ฉุกเฉินนี้
เดี๋ยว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  ผมเริ่มไม่แน่ใจละ
รัฐบาลอนุญาตให้ประชาชนกำจัดอัลเทอร์เนตได้โดยตนเอง โดยขอให้เป็นทางเลือกสุดท้าย
ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเคยทำไปหรือยัง แต่รูปที่เห็น
ห้ามติดต่อ สัมผัสมาก แขน
ไอ้รูปนี้มันคุ้นๆอยู่นะ
Things hiding under my bed.
น่าจะเคยทำไปแล้ว ล่ะ ใช่ไหมพี่พี่เฮสเตอร์ทีวี
My
<laughs> น่าจะจำไม่ได้แล้วเนี่ย เออ เหมือนจะใช่ไหม ไม่ใช่วะ ยิ้ม โอ้โห หายลูกพี่ก็ใจเย็นเกินเป็นกูกูถีบแล้ว เนี่ยใจเย็นเกินแล้วไม่ใช่แล้ว มาละ เออ ตามภาษาคอมเมนต์บ้านเราเนี่ยไม่เล่นเราพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
Just like
<laughs> รวมไปถึงกูขำ
singing songs that
เอ้ ยเอ้ย
the day.
เดี๋ยวคนเดียวกันเลยไหม เฮ้ยคนเดียวกันกับคลิปตะกี้เลย
I hear it
ไม่ใช่เคยดูอีกแล้วหรอวะเนี่ย
five, six, it knows my voice. Seven, eight, nine, the floor is creaking. Eight, ten, it says I have no choice.
ไม่ เจอ ไม่น่าจะเคยดูละอ่ะเออลูกตา
Close your eyes and don't look down. Something's waiting, make no sound.
นั่นไง ว่าแต่มันตัวแต่วันนี้
Kid, you need a ride?
Leave me alone!
Where are you going?
อีหยังวะ
But it sounds so sweet,
เอ อ
just like a lark,
ตัวอะไรวะ เอาจบเอายัง
singing songs that sing in the day.
เทเวอร์เฮนเดอร์สันคีเจอร์เหรอ ไม่ใช่อ่ะอ้าว
Three, I hear it
อีมาเด็กเซอร์
four, five, six, it knows my voice. Seven, eight,
ผมว่าใช่อีมาเด็กสเตอร์ชัวร์เลย
four is creaking. Eight, ten, it
โอเค อีมาเด็กสเตอร์เดี๋ยวผมค้นรูปให้ดูนี่นี่ครับอีมาเด็กสเตอร์นั่นแหละแหม จริงๆด้วย ผมยังไม่เคยทำเลยนะอีมาเด็กสเตอร์เนี่ย น่าสนใจอยู่ อ๋อเฮสเตอร์ทีวีอีกแล้วอ่ะ โอ้ อะไรของพี่เนี่ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย พี่น่าสนใจว่ะ อันนี้ผมยังหนีไม่พ้นอีกใช่ไหมเนี่ย เอ้ย แม่งอีหยังอ้าย และเอ้ย อันนี้จะแชร์ภาพนิ่งเป็น One Frame Man เหรอ เรียกได้ว่าอีหยังเดสกาได้ไหม อันนี้มันอีหยังเดสกามาก
Just like a lark, singing songs that I sing in the day. One, two,
ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย อีหยังเดสกามากนะครับ ตามสเต็ปคนไทยนะครับ ไม่เล่นทั้งโลกตัวฉันก็กลัว ฝันตอนเป็นไข้ นิ้วแห่งมิตรภาพ ทำไมผมไม่ get contact วะ
Speaking. Eight, ten, it says I have no choice.
อือหือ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 โอเค เอ้ย ตายไหมแบบนี้เนี่ย โอเค
Close your eyes and
ผมไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องการเต้นบัลเล่ต์นะครับ
something's
เขาโหดกันขนาดนี้เลยเหรอ
making
ก็รู้อยู่ว่าการเต้นบัลเล่ต์นะครับ ตัวมันต้องอ่อนแบบอ่อนแบบ
makes tears.
บางทีก็น่ากลัว
Things I
แต่อันนี้ดัดจน ไม่ใช่แล้ว กระดูกคอหลุดตะกี้ผมว่าตุย
Sensors in the camera pointed right down here and down there. If worse comes to worse, I'm not completely defenseless.
อืม
Gun, just in case.
Mimic cut on camera
Which voice is real, which one is true?
โอเค วิตาคานิตใช่
I can do this. Okay, okay. I've got everything.
โอเค มีน้องบอกว่าพี่วิตาคานิตตอนใหม่ออกมาแล้วนะครับ ผมไป sample ดูแล้ว เท็กซ์แม่งเยอะมาก ตัวหนังสือแบบ เหมือนผมอ่านรายงานให้ท่านผู้ชมฟังอะ อยากฟังไหม <laughs> ถ้าอยากฟังเดี๋ยวผมจะทำให้ แต่ไม่รู้สิ บางทีมันอาจจะค่อนข้างน่าเบื่อนะ ผมต้องมาอ่านว่า นี่นะ อี mimic ตัวเนี้ย มันทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เสร็จปั๊บ มันได้ผลลบนะ มันไม่ได้ผลบวกนะ อีตัวนั้นมา อืม ทำปฏิกิริยาอย่างนี้ อี snake meat มา ทำปฏิกิริยาแล้วก็มันได้ผลลบนะ บางทีมันก็ได้ผลบวกนะ แล้วก็อีหนังของ meat snake เนี่ย สามารถกันความร้อนได้ เนี่ยมันมันประมาณนี้อ่ะ
That calls my name in a voice I know.
อืม
Sounds just like me, that's what it said. Come and play, come down below.
เอ ไอ
One, two,
เปลี่ยนกล้องใหม่แล้วมองผิดที่ตลอดเลย เอ ไอ นะครับ
four, five, six, it knows
โอเค ผมเห็นข้างหลังละอ๋อโอเค The thing the thing เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมให้ขึ้นหิ้งเลยสำหรับ Body Horror แล้วก็ Practical Effect ไม่ใช้ ซี จี ไม่ใช่การตัดต่อนะครับ Practical Effect คือ
One, two,
ยังไงอะ prop ล้วนๆนะครับ ไม่มี ซี จี ไม่มีการตัดต่อ แต่มันเป็นภาคหนึ่งเก้าแปดเท่าไหร่ผมผมจำไม่ได้ หนังมันโคตรเก่าอ่ะ
逃げる場所はありません。
อืมเออ
走ることはできません。運命は封印されている。チョップスタイルの太陽神。
แม่งมีด้วยเหรอวะโอเคผมผมผมไม่ค่อยแปลกใจ เอาจริงๆผมไม่ค่อยแปลกใจนะครับ โอ้ <laughs> แล้วกูบอกอะไรตรงนี้พอดีปะเนี่ย คือมันมีก็อดซิลล่าสูตรนะครับอืม Analog Horror แล้ว แถมยังมีพวกสัตว์ประหลาดพวกในจักรวาลก็อดซิลล่านะครับ ถ้าจะมีอุลตร้าแมน Analog Analog Horror นี่ผม ผมก็ไม่แปลกใจแล้วล่ะ ไหนจะมาฝั่ง เอ็ม ซี ยู นะครับ พวกสไปเดอร์แมน ไอออนแมนนะครับ หรือว่าจะ ดี ซี แบบแบทแมน ซูเปอร์แมนแบบนี้ มันก็มี Analog Horror หมด ไม่แน่ว่าจักรวาล Analog Horror มันจะขยายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ผมชอบนะ Analog Horror มันขนลุกแต่มันไม่รู้สิ บางครั้งบางทีมันก็สะบัดทิ้งได้แบบง่ายๆนี่ครับ ถ้ามันไม่หลอนจริงๆนะ แต่ถ้ามันหลอนจริงๆก็คือ คุณจะเก็บไปฝัน ดีไม่ดีคุณอาจจะเห็นอีอุลตร้าแมนตัวนี้นะครับ ยิงลำแสงใส่คุณในความฝันก็ได้ ใครจะไปรู้โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้าไป สวัสดีครับ เย้ว่าแต่ TikTok นี่แม่งมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะเลยฮะ ใครมีหัวข้ออะไร topic อะไรนะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์
The things I say and hear. Mother's calling from down the hall, but the voice beneath is calling too. One sounds distant, one sounds small. Which voice is real, which one is true?